ครับนี่เป็นการเดินลงสู่สนามครับของทั้งสองทีมนะครับของเกษมบัณฑิตนี่แน่นอนครับมีตัวเก่าอย่างพิทักษ์พิมพ์แป้นะครับวันนี้ก็ตัวหลักก็กัปตันทีมธีรยุทธ์ใจมั่นนะครับ ก็เป็นสิงห์บุรีนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับ ทอคีวิ่งมาซัดด้วยขวาลูกนี้บอลกระดอนพื้นครับแต่ว่า ไม่มีปัญหาสำหรับกรวิทย์เลยครับ ทักชัยเปิดมาลูกนี้แล้วมงโอ้โหยังแง่ แล้วมีลูกโทษครับโอ้โห ผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกครั้งครับ ดูครับจังหวะเปิดฟรีคิกเข้ามาแล้วชิงมงโอ้โหมี น่าจะเป็นแขนขวาครับของหมายเลขสิบเจ็ดอย่างธีรยุทธ์เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆเนี่ยครับ โอ้ไปมีแขน มาเตอุสเทโอซอยเท้ามาแล้วแปะลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แม่ก็ต้องบอกว่าโอกาสน้อยกว่าครับแต่มาได้จากจุดโทษนะครับ แล้วก็ออกนำไปแล้วครับ เจ้าถิ่นอย่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ หนึ่งนิตกรเปิดด้วยซ้ายเสาสองลูกนี้ขวดเต็มๆโอ้โหแต่ว่า ไม่ดีเลยครับ ไม่แน่ใจว่าตั้งใจยิงหรือว่าเปิด กลับเข้ามานะครับแต่ไม่ดีทั้งคู่เอ้าแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับล็อกเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้เอาจนได้ครับ โอ้แล้วเป็นประตูที่สองของมาเตอุสเทโอเลยครับ ดูจังหวะนี้ของมาเตอุสเทโอครับ เพื่อนมงมาให้นะครับแล้วก็หลอกหนึ่งจังหวะครับล็อกไปอีกทีหนึ่งแล้วสับด้วยขวาครับ แล้วเตะลูกนี้ไม่โดนบอลมาเข้าทางสิงห์บุรีอีกครั้งหนึ่งสิงห์บุรียัดเข้ามาตรงกลาง อ้าวแล้วฟ้องแฮนด์บอลทอคี้ไม่ได้ครับสุดท้ายไม่ฟาวด้วยเอาละครับโอกาสยิงลูกนี้ฉลับแล้วเข้าทางทอคี้ล้มลงไปผู้ตัดสิน ว่ายังไงให้เป็นจุดโทษครับโอ้โหเอาละครับ โอ้ทอคี้ครับเอาจนได้ สนธยาคว้า แบบโอ้โหชัดเจนเกินไปนะครับผู้ตัดสิน อับเดลรามาทอคี้วิ่งมาแปรลูกนี้ครับโอ้โหแล้ว เสียบเสาเข้าไปเลยครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ โอ้ตามมาแล้วครับหนึ่งสองในนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับ
ประตูตีไข่ต่างให้แก่สโมสรสิงห์บุรีวอริเออร์ หมายเลขเก้า โอซามา
อับเดลรามานทอคี้ครับยิงลูกนี้โอ้โหเบียดเสาเข้าไปเลยครับ เป็นเกษมบัณฑิตเก็บได้ครับนิติภูมิ เปิดยาวขึ้นหน้ามา เทโอเก็บได้เทโอใช้ความสามารถเฉพาะตัวกระชากมา มาเตอุสเทโอคนเดียวครับในกรอบเขตโทษแล้วแปนิ่มๆเข้าไปโอ้โห แล้วเป็นแฮตทริกเลยครับ โอ้มาเตอุสเทโอครับ บวกประตูที่สามและเป็นแฮตทริกของตัวเขาเองในเกมนี้ครับ ทดเจ็บครบแล้วครับสี่นาทีแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวครับ จบเกมการแข่งขันครับศึกฟุตบอล ผมอัครพรจิตอำนวยแล้วก็ทีมงานถ่ายทอดสดของ เอ ไอ เอส Play ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ